อาการเริ่มแรกเป็นยังไง ดูยังไงว่ามันใช่สะเก็ดเงินคะ
เบื้องต้นเนี่ยไปทางโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ชัดเจนที่สุดหลายๆคนเข้ามาที่ออฟฟิศเหมือนกันนะครับ
อืม
มาถามนะผมก็ต้องเรียนตามตรงเลยว่าไปทางโรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตรวจเบื้องต้นจะชัดเจนที่สุดนะครับ วินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ชัดเจนเลยนะ บางคนจะต้องไปถึงขั้นขนาดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับ อันนี้จะชัดเจนที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเห็นว่ามันเริ่มเป็นสะเก็ดหลุดร่วงนะครับ ผิวเริ่มแห้งนะครับ
อืม อืม
ผื่นเริ่มมานะครับ เริ่มมีการอักเสบแบบรุนแรงเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมว่าคุณไม่ต้อง ตั้งคำถามแล้วว่าเริ่มแรกเป็นยังไงหรือว่าเป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่านะครับ
เป็นอะไร อืม
ให้คุณเริ่มดูแลตัวเองได้เลยนะครับ
อืม
อาจจะเริ่มจากการออกกำลังกาย เริ่มจากการงดอาหารจังฟู้ด
ค่ะ
งดอาหารแปรรูปนะครับกินอาหารที่ถูกต้องก่อนก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
เริ่มแบบง่ายๆไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ เอ่อ เรียกว่าจะดีกับคุณมากที่สุด